สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลดโปรแกรม bandicam Setup ครับผม ให้เข้าไปที่ Google แล้วก็เข้าไปที่ bandicam Setup นะครับ นี่เป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจอเกมและเว็บแคมที่ดีที่สุดครับ กดเข้าไป กดไปที่ดาวน์โหลดฟรีครับ พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นตรงนี้ครับ ผมดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จมันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราไปที่ตรงนี้เออไปที่นี้โฟลเดอร์แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่จะเจอโปรแกรมนี้ครับ กดเข้าไป มันจะขึ้นว่า yes หรือ no ครับ ให้กด no ให้กด yes ครับ และก็ จะได้โปรแกรมนี้ครับ นี่โหลดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ โปรแกรมนี้จะเอาไปใช้กับอะไรก็ได้ครับ เอาไปสอนการเรียนการสอนอะไรก็ตามครับ ไปทำยูทูบเบอร์ก็ทำได้ครับนี่ครับ โปรแกรมเป็นหน้าตาแบบนี้ พออัดเสร็จแล้วมันจะไปอยู่ในนี้ครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ ไปอยู่ที่ตรงนี้ครับ bandicam Center ครับผม นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ